สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องมีนบาร์บี้ วันนี้เรานะคะ ก็จะมาทำ obby ค่ะ คนฟังไม่ผิดค่ะทำ obby ค่ะ เราก็เลยไปเลยจะทำไป เริ่มเลย ตอนนี้หาอุปกรณ์แป๊บ โอเคได้แล้ว แต่เราจะเอาบันไดก่อนนะคะ นี่ต่อขึ้นไปเลย เราเป็นคนที่ต้องใช้แบบนี้นะ ไม่งั้นเราต่อไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น EP 1 นะคะ ก็จะต่อไปเรื่อยๆเลย อาจจะมีลายเด้งเข้ามาหน่อยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ไปต่อเลย ไปต่อเลย ไปเลย ไปเลย นี่เราก็หาประตูอยู่ นั่นไงประตูอะ มินประตูอะอยู่นู่นอะ อ๋อ เราจะเอาอันนี้ก่อนนะคะ โอเค ต่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ต่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะต่อให้มันออกมายาวๆหน่อยนะคะ แล้วว่าเมื่อกี้มันแคบเกิน โอเค เอาขึ้นหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะทุบอันข้างบนนะคะ แต่เราจะทำพื้นลาวาไง เราก็เลยต้องล่างไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี EP 2 นะคะ หรือไม่แน่ก็จะแบบไปเที่ยวหรือรีวิวอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยอย่า spoil แต่ก็ spoil ไปแล้ว <laughs> เราก็ไปต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ทำการ ทำ นี่แล้วนะคะ ก็คือ พื้นลาวาข้างล่างนะคะ โอ๊ย ไม่ติด เราทำต่อเลยจ้า โอ๊ย อะไรเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยนะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไปทำต่อเลยจ้า อะไรเนี่ย ต่อยึกยึกยักยัก อันนี้เราก็จะไม่ลบนะคะ ก็จะให้มันต่อไปเลยเนาะ ทุกคนได้ยินเสียงกลืนน้ำลายปะ ได้ยินป่ะเรากลืนดังมากอะ อายอะ ทำต่อเลยนะคะ จริงๆเราอยากเปิดเพลงฟังนะ เพราะเวลาเราเล่นเกมเนี่ยจะเปิดเพลงฟังแต่ อันนี้นะคะเรา ก็ ไม่ได้เปิดเพลงฟังเพราะว่าอัดคลิปนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ราดลาวาลงไปเลยนะจ๊ะ เสียงอะไรอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยอะไรเนี่ย ว้าวลาวาลาวาไหน no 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 โอ๊ย โอ๊ย แต่เราไม่ตายนะคะ เพราะเราไม่ได้มีหัวใจอะค่ะ ถ้าสมมติเรามีหัวใจเนี่ย เราไม่สามารถวางลาวาได้นะคะ เพราะว่าคือมันต้องแบบ จะเรียกว่าอะไรอะ ก็คือมันต้องแบบ วางลาวาลงไปอะแล้วคือ เราอะอยู่ตรงนี้ใช่ปะ แล้วคือมันจะแบบไอ้เนี่ยทุกคน ต้องพูดว่าอะไรอะคือมันจะลงไปไม่ได้ถ้าลงไปแล้วมันจะตายอะแบบเนี้ย โอเคนะคะ เราก็เก็บของกันเลยเดี๋ยวเราจะมาลบอันข้างบนนะคะ แล้วเราก็จะ มาทำไอแผ่นกระโดดนะคะ แต่เราจะเว้นอันแรกไว้นะคะ จะได้แบบยืนได้อะไรอย่างนี้เนาะ ตัดต่อเลย เอ้ยไม่ใช่ตัดทุบสิ ทุบต่อโลจ้า ทุบต่อเลยจ้า แปะเพลินๆ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาต่อตรงนี้ต่อเนาะ เพราะว่าเราเนี่ย ก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ เพราะตรงนั้นอ่ะมันไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกนี่ค่ะ ถ้าสมมุติกระโดดตกลงไปก็จะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้แบบไม่ใช้สปีดนะคะ ถ้ากระโดดตกลงไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขึ้นมาใหม่ แต่เราลืมทำจุดเซฟอะทุกคน ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาทำเพราะ เราอะอัดเสียงตอนที่เราทำเสร็จอะทุกคนขอโทษนะ แล้วก็จะมาทุบแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำต่อเลยทำต่อเลย เรานะคะก็จะทำเป็น2อันเนาะ เพราะว่า เราจะทำเป็นเหมือนสควิดเกมเนี่ยทุกคนที่เป็นด่านกระจกอะแบบกระโดดไปกระโดดมาถ้ากระโดดตกก็ ล่วงจ้ะล่วงอย่างเดียวจ้ะ นี่ค่ะเราสาธิตให้ดูเฉยๆนะ นี่แบบนี้อันนี้แบบไม่ตกนะคะ แต่เราจะทำแบบตกให้ดู เราทำให้มันพรีเมียมสุดๆนะคะแล้วก็ไม่รู้มันจะตกไหมนะ ไม่ได้ ทุกคนเอาใหม่ มัน ได้นี่ไงคะตกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ อ๋อตกอีกแล้ว ก็คือจะตก2อันนะคะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำอันต่อไปเลยนะคะ คลิปนี้11นาที32วิเนาะ ใช่ปะ เออใช่ใช่ เรา ก็ ทำต่อเลยนะคะ เราก็จะใช้อะไรดีนะ เอาประตูดีกว่า คือเราจะทำด่านที่เราแบบ อันนี้ในชีวิตจริงด้วยนะในเกมด้วยนะคือด่านกบ ค่ะทุกคนฟังไม่ผิด กบค่ะเตงโอ้ ด่านกบคือแบบ คือทุกคนเข้าใจป้าคือมันต้อง แบบผ่านเจอกบอ่ะ เอ้ย แค่พูดก็ขนลุกแล้ว แล้วเราก็ต้องเดินไปเป็นทางเดินอ่ะทุกคน เฮ้ย ไหนแล้วจะทำเสร็จเนี่ยต้องเป็นช่องนี้ไว้เพื่อใส่ประตูนะคะ เราว่าแบบนี้ถึงอันนี้น่าจะไม่พอ เอาเพิ่มสิ เอาเพิ่ม โอ้ยไม่เอาอีกแล้วสาธิตให้ดูโอเคเป็นแบบนี้โอเค ปิดทำไมต้องปิดเอาประตูใส่ โมโหตัวเองได้ปะ ไม่ได้หรอ อยากให้มันปลายๆอ่ะ ไม่ได้อ่ะแบบนี้ก็ได้โอ๊ย ร้องเพลงปะนี่ค่ะเราจะกบแล้วเราจะทำการวางแล้วนะทุกคน เฮ้ย โอ๊ยน่าเกลียดอ่ะ รู้สึกว่าเราต้องทำพื้นขึ้นอีกนะคะ น่ากลัวทุกคนขนลุกอะคือมันไม่ได้น่ากลัวแต่คือมันแบบ ขยักขยงอะเอางี้ดีกว่าขยักขยงอะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างบอกหน่อยนะคะ แย่ น่าขยักขยงมันมากเลยอะ แต่เพื่อออบบี้นะคะเราก็ต้องทำค่ะ ไปใส่ลงไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใส่มันลงไปค่ะใส่ค่ะ เฮ้ย อุ้ยเรา ทดลองดูทำไมล่ะ แล้วเขาให้แบบไม่จำกัดด้วยนะทุกคนคือเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆกว่าเราจะพอใจ เราก็ไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะคะว่าเราต้องเข้าไปแบบไหน แล้วมันจะจอมตีหาเราไหม อ่ะ กลัว เราจะเล่นแต่แรกให้ดูนะดึงดึง ดึงอะดึงอะดึงเราจะไม่เข้าประตูนะคะไม่งั้นกบจะออก จะบินขึ้นแล้วก็มาตรงนี้ จำใจ ขนลุกเลยอ่ะ